สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จินมาแล้วนะคะ วันนี้จินก็จะมาพูดถึงว่า ให้คิดว่าวันนี้คือวันสุดท้ายของชีวิตเรานะคะทำไมถึงให้คิดอย่างนั้นนะคะเอ่อถ้าเราคิดว่าวันนี้คือวันสุดท้ายของเราถูกไหมคะเราเราจะทำวันนี้นะคะให้ทั้งวันเนี่ยให้ดีที่สุดเลยถูกไหมคะใครจะมาว่าเราใครจะมาโกรธเกลียดเราเราก็จะรู้สึกให้อภัยถูกไหมคะเพราะเรารู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นวันสุดท้ายของชีวิตเราแล้วใช่ไหมคะที่เราเอ่อจะต้องจากโลกนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะไม่โกรธไม่เกลียดใครนะคะถ้าเราคิดอย่างเงี้ยได้ทุกๆวันนะคะจินเชื่อว่านะคะมันจะสะสมให้เราเป็นคนดีนะคะเราจะคิดว่าวันนี้มันเป็นวันสุดท้ายของเราแล้วบางครั้งเนี่ยนะคะเราไปเจอใครแล้วก็เขาก็รู้สึกไม่ชอบเราหมิ่นขี้หน้าเราหรืออะไรเงี้ยเราก็จะให้อภัยเขาถูกไหมคะเพราะเราจะคิดว่าวันนี้มันเป็นวันสุดท้ายของเราแล้วเออให้อภัยเขาไปเหอะเดี๋ยวเราก็ไม่ได้ให้อภัยเขาละอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวเราก็ไม่ได้เจอเขาละหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยนะคะเราให้เราคิดอย่างนี้อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนะคะมันเป็นการสะสมความดีของเรานะคะให้เราคิดว่าวันนี้เออมันคือวันสุดท้ายของเราแล้วเนาะอืมไม่เป็นไรเออให้อภัยเขาไปเหอะนะแล้วก็ถ้าเราทำแบบนี้อยู่เรื่อยๆกับทุกๆคนหรือใครก็แล้วแต่นะคะเพราะว่าในโลกนี้นะคะคือตราบใดที่เรายังเป็นมนุษย์อ่ะมันก็จะมีโลภโกรธหลงเป็นธรรมชาติของมนุษย์ถูกไหมคะแต่เวลาที่บางคนเนี่ยเขาโมโหหรือเขารู้สึกไม่พอใจเราเนี่ยตอนนั้นนะเขาคิดไม่ได้แต่ถ้าเราคิดได้อยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะเราก็จะเป็นผู้ที่ให้อภัยเขาใช่ไหมคะถึงเขาตอนนั้นเขาจะรู้สึกไม่มีสติอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นเราเนี่ยนะคะเราไม่โต้คารมกับเขาถูกไหมคะเขาถึงบอกว่าไฟถ้าอยู่กับไฟมันก็ลุกถูกไหมคะแต่ถ้าเราเป็นน้ำไปลูบเขาเราเฉยๆเรานิ่งๆถูกไหมคะเราก็จะเป็นผู้ชนะคือมันไม่ได้ชนะแบบว่าที่เราต้องไปแบบเอ่อบ่นคารมกับเขาแต่เราชนะใจตัวเองเพราะเรานิ่งถูกไหมคะเออเราคือเราเงียบอะถ้าเขายังพูดต่อไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะนั่นมันก็คือตัวเขามันไม่ใช่เราถูกไหมคะบางครั้งเนี่ยนะคะเขาถึงบอกว่าถ้าเรานะคะเอ่อ โดนใครไม่ชอบพอหรืออะไรเขาใครว่าเราเราอย่าไปบ้าตอบก็หมายถึงว่าถ้าเขาว่าเราเราก็ไม่ต้องไป โต้ตอบกับเขาเราไม่ต้องบ้าตามเขาใช่ไหมคะเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จบถูกไหมคะอืมเนี่ยแหละค่ะมันเป็นสิ่งที่ ดีจริงๆนะคะเราไม่ต้องไปโต้ตอบไม่ใช่ว่าเราเป็นคนขี้แพ้หรืออะไรแต่เรา ต้องบอกกับตัวเราว่าเราเป็นคนมีสติและปัญญา อย่างที่คนเขาบอกว่าคนที่ ไม่โต้ตอบไม่อะไรกับใครเนี่ยนะคะเขาเป็นคนที่มี สามัญสำนึกที่ดีมีการอบรมที่ดี เห็นไหมคะ มันเป็นสิ่งที่ดี ถูกไหมคะฉะนั้นแล้วนะคะ อย่างที่จินบอกว่า ไม่ว่านะคะ ใคร นะคะหรือ จะไม่พอใจเราอะไรยังไงเราไม่ต้องไปโต้ตอบ ไม่มีประโยชน์ ถูกไหมคะเพราะการโต้ตอบการทะเลาะกันการที่ ไม่ชอบพอกันเนี่ยนะคะมันไม่มี มันไม่มีสิ่งที่ดีอยู่แล้วอะนะคะ จินทุกวันนี้ทำไมจินถึงบอกกับตัวเองว่าเราสร้างสุขเถอะเพราะเรารู้สึกว่าเรามีความถ้าเราสร้างสุขแล้วเรามีความสุขไงถูกไหมเออถ้าเราสร้างทุกข์อะเราไม่มีความไม่คืออยู่ตรงไหนมันมันก็ไม่มีความสุขอะถูกไหมคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ อย่างที่จินบอกถ้า เพื่อนๆทำได้หรือคิดได้นะคะว่าวันนี้คือวันสุดท้ายของชีวิตเรานะคะเรา จะไม่ไปปรารภกับใคร เราจะไม่โกรธเกลียดใคร เราจะมีแต่ให้อภัย เราจะมีจิตที่เมตตา เราจะมีความรู้สึกสงสาร นะลองทำดูค่ะจริงๆนะคะ มัน จินเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนปรับเปลี่ยนได้ทำได้ นะคะสั่งตัวเองได้ คนเราอะนะคะมันสั่งจิตได้หมดนะคะให้เชื่อจินค่ะว่าสั่งจิตได้ นะคะ ลองทำดูค่ะ นะคะว่าให้เราสั่งจิตเรานะให้เราเป็นคนดีนะให้เราเป็นคนมีเมตตาให้เราเป็นคนให้อภัยคนนะคะจิตเนี่ยมันสั่งได้จริงๆค่ะ แล้วเราจะมีความสุข จริงๆ จินถึงบอกว่าคือจินสัมผัสได้มากับตัวเองนะคะ อืมพอเรามีความสุขอะ บางครั้งเราก็ไม่ต้องการให้ใครเอ่อหรือเราไปง้อใครเราไม่ต้องการเพราะเรามีความสุขอยู่แล้วถูกไหมคะเออ เราก็ไม่ต้องการไป ให้ใครมาสร้างสุขให้กับเราเรา รู้ว่าเราสุขอยู่แล้วเราอิ่มในบุญของเราเราอิ่มในสุขของเราอยู่แล้วถูกไหมคะอืมเพราะเราคิดดีแล้วเราก็สร้างแต่ความสุขที่ดีๆกับตัวเรา ใช่ไหมคะอืมแล้วจริงนะคะถ้าเราสร้างสุขกับตัวเราได้นะคะ เรามีความสุขกับตัวเราเนี่ยนะคะ จินเชื่อเลยว่าสิ่ง ความเมตตาความกรุณาความสงสารเนี่ยนะคะ มันจะต่อยอดมาให้กับเรานะคะแล้วเราเนี่ยนะคะจะไม่ คือไม่ ไม่โกรธเกลียดใครไม่คิดทำร้ายใคร อืม ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ ทำได้ค่ะคือจินเนี่ยสัมผัสกับตัวเองมานะคะคือ บอกกับตัวเองเสมอว่าทุกวันนี้เราจะสร้างสุขนะคะ ทุกข์เราจะไม่สร้าง นะคะแล้วเรา วันหนึ่ง นะคะเราจะมีความสุขอยู่บนโลกนี้ แล้วเราก็จะ เมื่อเรามีความสุขแล้วเราอยากจะแบ่งปันความสุขให้กับคนทั้งโลก จริงๆนะคะจินคิดอย่างนั้นเลยค่ะทุกวันนี้จินก็ถึงมาบอกกับตัวเองว่าคือ คนเราเนี่ยนะคะ มันสามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนได้นะคะปรับเปลี่ยนได้อืม ฝึกดูจิตตัวเองก็ได้ค่ะว่าวันนี้จิตเราเป็นยังไง จิตเราเศร้าหมองไหมจิตเราคิด ฟุ้งซ่านไหม ถ้ามันคิดฟุ้งซ่านก็ให้มันคิดไปนะคะแต่อย่าไปหลอกตัวเองนะคะอืมถ้ามันยังรู้สึกเหนื่อยก็ให้มันเหนื่อยไปก่อนนะคะเดี๋ยวพอ เรา ถึงเขาเรียกว่าคนเราเนี่ยพอมันเศร้าเสียใจจนถึงที่สุดเนี่ยนะคะ มันจะมีจุดจุดหนึ่งที่เราคิดได้ว่าอืม พอแล้วนะ อืมฉันเศร้าพอแล้วฉันเสียใจพอแล้ว นะคะอืม แล้ววันหนึ่งเนี่ยเราก็จะมาเรียบเรียงตัวเราโดยการที่ บอกว่าต่อไปเนี่ยเรา จะไม่ทุกข์และเราจะต้องสร้างสุขให้กับตัวเอง นะคะบังคับจิตตัวเอง อันเนี้ย จิตเราสั่งได้จริงๆนะคะเพื่อนๆให้เชื่อจินค่ะจินผ่านมาจริงๆสั่งจิตตัวเองได้ ว่า นะเราจะมีความสุข เราจะทำให้คนทุกคนมีความสุข เราจะไม่ทุกข์ อืม จริงนะคะถ้าเรามีความสุขหรืออะไรอย่างเงี้ย จินกล้าพูดนะคะเงิน พันล้านห้าร้อยล้านหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางครั้งเนี่ย มันแทบจะไม่ อยากจะบอกว่ามันมันมัน ไม่จำเป็นเลยอะค่ะถ้าเรามีความสุขแล้วอะอืม จริงๆ ความสุขของคนเราทุกๆคนเนี่ยมันสร้างได้จริงๆนะคะเพื่อนๆนะคะ ให้เชื่อว่าจิตเราเนี่ยสั่งได้ อืมแล้วจินก็เชื่อว่าถ้าเรามีความสุขนะคะเรามีความเมตตาเรามีจิตที่ดีนะคะเทพเจ้าก็จะสั่งสิ่งที่ดีๆมาให้กับเราเทพเจ้าก็จะปกป้องเราเทพเจ้าก็จะนำสิ่งดีๆมาให้กับเรา อืม จินเชื่อ เพราะว่าเขาบอกว่าทุกๆคนเนี่ยนะคะ จะมีองค์ของตัวเองนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าเราจิตดีคิดดีนะคะ สิ่งดีๆมันก็จะมาตามหาเราเองนะคะ ฉะนั้นแล้วอย่างที่จินบอกนะคะ ถ้า เราคิดได้ว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเรา นะคะ เราก็จะทำแต่ความดีถูกไหมคะอืมพยายามคิดอย่างนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพื่อนๆอืมเราก็จะแบบ ไม่ ทำทุกวันให้มันดี เราก็ พอเรารู้สึกว่าโอ้วันนี้มันเป็นวันสุดท้ายของชีวิตเราแล้วถูกไหมเราจะไม่โกรธเกลียดใคร เราจะไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเพื่อเราอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีจิตแต่เมตตาถูกไหมคะอืม นะคะ ลองเอากลับไปคิดดูนะคะ เพื่อนๆ มันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆค่ะนะคะ โอเค คลิปนี้ก็ขอแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย